สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ นี่ค่ะ แม่ปานก็จะพามาบำรุงให้ใบมันเงานะคะ สีสวยค่ะ ก้านใหญ่ต้นอวบนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ใบใหม่ของเขานะคะ มันใบมันวาวเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ก็สีสวยค่ะ ลายชัดเจนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบมันวาวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปทำสูตรไหน เดี๋ยวเราไปรับทำรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่สามอย่างนี้นะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ วันนี้แม่ปางก็จะมาทำนะคะ สูตรง่ายๆหาได้จากในครัวของบ้านเรานะคะ วันนี้แม่ปางก็จะใช้น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะ น้ำซาวข้าวก็ได้มาจากการล้างข้าวหุงข้าวนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แม่ปางก็จะใช้ทุกวันเลยนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ ประโยชน์ของเขาก็จะมีวิตามิน แร่ธาตุต่างๆเยอะเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ทำให้ ลำต้นแข็งแรงนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ แตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะ ใบเขียวใบใหญ่ด้วยค่ะ ใบมันเงานะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ ประโยชน์เขาเยอะค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ ก็ใช้ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบสดชื่นนะคะ ใบใหญ่สีสวยได้เช่นกันค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่นี่เขาก็บำรุงให้ติดดอกติดผลนะคะ ทำให้ใบใหญ่สีสวยได้เช่นกันค่ะ ถ้าใส่กับพริกมะเขือเขาก็ติดดอกติดผลผลดกนะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ ประโยชน์เขาเยอะนะคะเพื่อนๆ แม่ปางก็จะทำใช้ตลอดเลยนะคะ วันนี้แม่ปางก็จะมาใส่กับแกะต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ทำให้ใบใหญ่สีสวยใบมันเงาค่ะ ค่ะแล้วเรามาลงมือใส่กันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ปางก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ก่อนนะคะ ค่อยๆเปิดค่ะ เดี๋ยวเขาจะระเบิดนะคะ แม่ปางก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ ข้นมากเลย ต่อมาก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งฝาไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เลย ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้ใช้รดกับพืชผักไม้ประดับใช้ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆจ๋าใช้กับบอนสีก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกับต้นแก้วสารพัดนึกของเราได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ หนึ่งใบค่ะ พุ่มใหญ่สีสวยใบมันเงานะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานใช้รดเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ปุ๋ยเรา ใช้ได้หลายอย่างนะคะ กาแฟมั่ง นมสดมั่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า กระถางนี้ยิ่งเป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ลูกดกด้วยนะคะ ลดเลยหนึ่งแก้วเลยค่ะ ใบสวยใบมันเงามันวาวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะกระถางนี้ตัวผู้นะคะ ใบใหม่ของเขาออกมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใบมันวาวเลยค่ะ นี่เขาใบใหญ่มากเห็นไหมคะเพื่อนๆ ใช้รดเลยค่ะ บำรุงเข้าไปเลยนะคะ ทำให้ใบใหญ่ใบมันเงานะคะ สีสวยลายชัดเจนค่ะ ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ นี่ยิ่งใบใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ ลายชัดเจนด้วยค่ะ ใบใหญ่มาก สองฝ่ามือยังไม่เต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใช้รดเลยค่ะ กระถางนี้ใหญ่แม่ปานใช้รดเลย นี่เห็นไหมคะ พุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะเราใช้รดกับ ต้นแก้วสารพัดนึกของเราแล้ว แล้วเราก็มารดกับ อโกนิมา นี่ก็แสงจันทรานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยค่ะ แสงจันทรานะคะ สีสวยค่ะ ใช้รดเลย เสียงคางคกนะคะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าอยู่ไหนได้ยินแต่เสียง เห็นไหมคะ สองต้นในกอเดียวกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ช้างแดงนะคะ สวยมากเลยพุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยค่ะ มีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆรดเลยค่ะ หนึ่งแก้วเลย ค่ะกระถางนี้ยิ่งสวยค่ะก็อยู่ในตระกูลคล้านะคะเพื่อนๆจ๋า สวยมากเหมือนพลาสติกเลยค่ะใบของเขานะคะ แต่ก่อนพุ่มเล็กๆเดี๋ยวนี้พุ่มใหญ่มากเลยค่ะแม่ปานก็จะได้เปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยลายสวยลายชัดเจนด้วยนะคะเพื่อนๆใช้รดเลย สองแก้วเราก็ลดได้นะคะ ลดเลยค่ะ นี่ ค่ะคลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ